ก็ขอสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมอะไม่แบบไม่เคย cast ในช่องนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกมนี้ครั้งแรกครับ ก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก อะไร
ปีสองพันยี่สิบห้า
ทำไม ก็ สองพันยี่สิบห้า ก็มันภาคใหม่
อ๋อ
ก็ไม่ต้องแสดงว่าทำไมคุณแสงถึงถามแบบนี้ ก็คุณแสง เพิ่งมาเล่นวันแรกนะครับ แต่ผมเล่นนานแล้วแหละ แต่แบบเพิ่งมา cast เกมในช่อง ก็เมื่อกี้แบบแอปอัดผมมันอันนี้มันเกิดปัญหานิดนึงครับ ก็ขออภัยด้วย ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังอยู่ในเกม PES เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์หนึ่งหนึ่งกับคุณแสงครับ แต่ว่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งธรรมดานะครับ เพราะถ้าธรรมดามันก็ง่ายเกินไปนะครับ เราจะหนึ่งหนึ่งและใครแพ้ครับต้องโดนบทลงโทษ ต้องโดนบทลงโทษตามที่คนดูบอกมาคอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ ย้ำนะครับของคลิปนี้เท่านั้น ผมจะทำตามนะครับ ถ้าใครแพ้นะ โอเคนะครับ ผมจะทำตามคอมเมนต์แรกที่คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ว่าให้ทำอะไรครับ ย้ำนะครับคอมเมนต์แรกเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มานะครับ เราอยู่ที่หน้าเกมแล้วนะครับ และนี่ก็คือทีมของผมนะครับ กับทีมคุณแสง เดี๋ยวเราไปดูกัน จะชนะไหมเนี่ยมาครับ ผมเป็นฝ่ายเปิดนะครับ ไปครับเบคแฮมเนมาจูเนียร์ครับไปครับโรโตคาร์ลอสไปฮึบ
เข้าได้ไงครับ
คอมเมนต์แรกที่คอมเมนต์นี้ เฮ้ย คอมเมนต์แรกที่คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ก็
เฮ้ย
ผมจะทำตามนะครับ ย้ำนะครับว่าคอมเมนต์แรกเท่านั้น
เฮ้ย
ไปครับสวยแล้วครับ คนแสงบุกมาแล้วครับ แต่ผมเชื่อว่ากองหลังผมทำได้ นี่ไง อุ้ย
โอ้ย What?
อุ้ยเมื่อกี้อะไรเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ no
เออเมื่อกี้แบบเกมผมมันเด้งนะครับก็ขออภัยด้วยก็ ขอ
ผมชนะครับ
ขอเริ่มใหม่แล้วกัน
เรียบร้อย
ชนะแบบผมออกไงผมเด้ง ไม่น่าเลย
มาเร็วๆ
ไปครับสโตโคป คีวินเดอะบอยครับ
โอ้ คุณหนามีปัญญาเล่นไหม
เฮ้ยสวยแล้วครับ โอ้โหยิงไปไหนเนี่ย
อ้า
อาคันจี้นิ่มๆเลย
เฮ้ย โอ้ ไม่
อู้อีกนิดเดียวโอนาน่าจะยิงได้
ไปไม่นิด เรียบร้อยโอ้ยน่าครับ โอ้โห
สวยแล้วครับ คมจัดเลยครับคมคมสามเหลี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันคมจังว่าตัวเลยเนี่ย
เฮ้ย มาครับใครอยากให้ลงโทษคุณแสงโดยวิธีการอะไรครับก็ คอมเมนต์มาคอมเมนต์แรกเท่านั้นนะครับ ผมย้ำนะครับ
ผมขอวิธีง่ายๆนะครับ
คอมเมนต์แรกเท่านั้นนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย